ราคาน้ำมันนะ
น้ำมันไม่อยู่ประยุทธ์
เขาบอกว่าประยุทธ์นี่บอกว่าให้รถสิบล้อเสาวิ่งว่าก็
มันไม่อยู่ประยุทธ์
ให้รถสิบล้อเสาวิ่งแล้วเอี่ยวรถทหารไป
เอาเรามาเนี่ย
เอี่ยวรถทหารไปจังล่ะไปค้นประชาชนแทนมาก็ขันคนรถคนส่งบ่พอ
เออ
ออกมาเมื่อนี้นะคะว่า
แล้วใคร
เอากับประยุทธ์นะวะวะ
ประยุทธ์พูดอะไร
ทำเออมึงก็ตอบไป
ประยุทธ์บอกว่ารถสิบล้อขันรถสิบล้อเสาวิ่ง รถ ขนส่งบ่พออย่างนี้อย่าไปส่งของอย่ารถทหารไปส่งของแทน
อืม
รถทหารเติมน้ำมันไหม
แล้วอีเป็นไปได้บ่ ในความคิดของเจ้าเนี่ยมันอีเป็นไปได้บ่
เออเป็นได้ไหม รถทหารเติมน้ำมันไหม
ก็เติมแต่อย่ารถทหารไปวิ่งแทน
อยู่กองทัพเหรอ
รถประชาชนนี่บ่ต้องวิ่ง
ทำไมต้องไปคิดในระบบนั้น
อืม อืม
ก็เป็นคนใหม่ไป
อืม
ก็
เมื่อกี้ยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
มันก็รถฟรีอยู่แล้วรถทหารนะมันช่วยเหลือแล้วน้ำท่วมภัยแล้ง
อืม อืม
ทหารเนี่ยมันต้องช่วย ทหารคือทหารกองทัพ แล้วจะพูดว่า จะใช้รถทหารไปส่ง ขายข้าวหรือ ส่งอะไร ผมไม่รู้นะครับ
อืมอะไรทำไม
ทำไมผมไม่รู้
อืม ก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วทำไมต้องไปพูดในระบบเอารถราชการมาใช้ในระบบนี้
บอกเขาซ้อคนทรงเป็นไปได้หรือไม่
แล้ว แล้ว คุณคิดแบบไหนผมไม่รู้
อืม
ผมก็เดี่ยวอุ่นแก้ว เคยเป็นอดีตทหารพรานอยู่
เออ
เขาค้อ
อืม
เคยไปนอนอยู่ ผมพูดแค่นี้ก็จบ
อืม
เกมของกูแค่นี้
แล้วมึงเอานี่มาโชว์ด้วยนี่
กูสุดแล้ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวคลิปต่อไปกูมา
ค่ายกูเรื่องกูโบยานเลย
เออ เป็นยังเป็นยังคือบ่ย่าน
ย่านไร
กู มาหอแหงแล้วมันบ่
กูโมเว้ย
เขาเลยจ้ะ
โอ้ยกินนะฮะกูก็ไปพ้นมาพี่เนาะ โอ้มึงอะไร